ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับขายพร้อมบ้านพักหนึ่งหลังนะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับ พร้อมบ้านพักนะครับเหมาะเลยนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศคือ เป็นวิวบ้านสวนนะครับมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับบรรยากาศดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนที่ทางไปตลาดห้วยพลูนะครับนี่ครับออกไปนี่นะครับนะนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตลาดห้วยพลูนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงมอเตอร์เวย์บางใหญ่ไปกาญจนบุรีนะครับก็อยู่ที่ห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึง ห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ยี่สิบแปดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายาก็อยู่ที่ยี่สิบสี่กิโลนะครับถ้า เอฟ ซี มาจากทางจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับแต่ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับเราจะไปดูบัวคาเฟ่นะครับไปพักผ่อนนะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลนะครับไปพักผ่อนไปนั่งพาเด็กๆไปเที่ยวไปเลยได้นะครับเนี่ยประมาณห้ากิโลนะครับเนี่ยเราเข้ามานี่นะนะครับอันนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับกว้างอยู่ประมาณแปดเมตรนะครับเนี่ยเข้ามานี่ฟืบนะเนี่ยครับพอมานี่ นี่ครับแล้วก็ ไปหน่อยนึงนะครับเนี่ยไปนิดนึงนะครับก็จะถึงตัวแปลงที่ดินของเราละนะครับนี่ครับนี่พอเราเข้ามานะครับอันนี้คือบริเวณโดยรอบนะนี่ครับ นะครับถือว่า ไม่เปลี่ยวนะครับ เนี่ยเข้ามานี่ครับปึ๊บนะนี่ครับ นี่ครับเราไปอีกหน่อยนะก็จะถึงที่ดินของเราละนะครับ นี่ครับพอเราเข้ามานะนะครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับ เจ้าของขายเหมาเลยนะครับ พร้อมบ้านนะครับเจ้าขาวเจ้าของขายอยู่ที่ สามล้านนะครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะนี่ครับนี่ครับจากตัวนี้นะครับ เรามาตามนี่นะครับปึ๊บนี่นะนี่ครับ นี่ครับไปถึงตรงเสาไฟฟ้านะครับของเราหน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับของเราจะติดถนนสองด้านเลยนะครับด้านนี้ก็ติดถนนนะครับนี่ครับ อีกด้านแถบโน้นนะครับที่เข้าไปเนี่ยนะนะครับของเราก็ติดถนนนะครับติดถนนสองด้านเลยนะครับถือว่าเหมาะนะครับท่านที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับ อยากเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับจะขยับขยายนะครับ วัยเกษียณนะครับถือว่าเหมาะนะครับ เนี่ยครับมาถึงตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับนี่คือตรงเสาไฟฟ้านะครับคือแนวเขตนะครับแล้วก็จากนี้นะครับย้อนกลับไปนี่นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเมตรนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านแถบโน้นนะนี่นะครับด้านแถบนี้นะนี่ครับจากแนวนี้นะครับเราก็มาตามนี้นะครับของของเราจะมีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะนี่ครับ จะมีรั้วไปแล้วหมดแล้วนะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับที่เราติดนะครับนะครับด้านที่หันหน้าไปทางถนนด้านแถบนี้นะครับที่ไปทางถนนใหญ่นะครับด้านแถบนั้นจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะนี่ครับด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับแต่ถ้าเป็นด้านแถบนี้นะครับ นะครับถ้าเป็นด้านแถบนี้อันนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะนี่ครับ ของเราจะติดถนนสองด้านเลยนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับของเราไฟสามเฟสด้วยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ มองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับนี่ครับด้านแถบนี้นะนี่ครับ เราตรงไปนู่นเลยนะครับนะนะครับแนวเขตของเรานะครับ นี่นะครับของเรานะครับมีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะนี่ครับส่วนด้านโน้นนะครับขับไปถึงตรงโน้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวเขตของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเราสุดตรงนี้นะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับนี่ครับแล้วก็ตรงไปอีกนะครับความลึกนะครับจากถนนนะครับนะนี่ครับจากด้านหน้านะครับถนนด้านหน้าฟื้มาถึงช่วงท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับหน้ากว้างยี่สิบลึกสี่สิบนะนี่ครับ นะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับไปนู่นเลยนะนี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นของเจ้าอื่นนะครับที่เขาอยู่ ด้านหลังบ้านเรานะครับเขาก็มาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้แล้วนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปชม ด้านในตัวบ้านนะครับ นี่ครับพอเราเข้ามานะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นประตูนะครับเป็นประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้าก็จะมีประตูล้อเลื่อนนะครับเนี่ยปึ๊บเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็น แปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ย เราเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเราแล้วนะครับมีรั้วรอบขอบชิดให้หมดแล้วนะนะครับ นี่ครับเหมาะสำหรับท่านที่ มองหาที่ดินนะครับท่านที่ไม่ชอบเดินทางไกลๆนะครับอยากจะได้เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับถือว่าบรรยากาศดีด้วยนะครับนี่ครับค่อนข้างเป็นสัดส่วนนะครับเป็นส่วนตัวนะครับ นี่ครับของเราก็จะปลูกต้นมะม่วงเอาไว้นะครับมีมะม่วงนะครับอินทผลัมนะครับ นะครับที่ถือว่า ไม่รกด้วยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีต้นไม้นะครับต้นไม้ร่มรื่นนะนะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับกำลังดีนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับยังเหลือพื้นที่ อีกนะครับเผื่อเราอยากจะปลูกบ้านนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกบ้านได้นะครับหรือว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมพวกต้นไม้เข้าไปได้นะครับให้ร่มรื่นนะนี่ครับ นะครับสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเอาไว้สักแปลงนะครับเอาไว้ปลูกบ้านอยู่นะครับได้เลยนะครับ นี่ครับดูดูสมาชิกนะนะครับเนี่ยสมาชิกในบ้านนะครับนี่น้องเหมียวเป็นไง นอนสบายๆกันเลยนะนี่ครับนี่ไปละ <laughs> นี่ครับพอเราเข้ามานะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นะครับเนี่ยเอาไว้ นั่งเล่นเอาไว้ชม สวนชมอะไรได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคือเป็นสไตล์แบบบ้านสวนนะครับร่มรื่นมีต้นไม้นะครับเนี่ยไว้พักผ่อนนะนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับเนี่ยเผื่อเราอยากจะ ทำระเบียงทำอะไรออกมาได้นะครับเนี่ยทำกันสาดกันอะไรกันฝนก็ยังได้นะครับส่วนตัวนี้นะนี่ครับด้านวิวนี้นะครับ นี่นะครับ ทางเจ้าของเขา เหลือพื้นที่เป็นบ่อเอาไว้นะครับแล้วก็เลี้ยงปลานะครับเนี่ยนะนี่ครับชม ธรรมชาตินะครับชมปลาเวลาเราให้อาหารปลานะครับเป็นไงเนี่ยเนี่ยครับ นี่ครับ สีสวยด้วยนะนี่ครับนี่นี่ นี่ครับตัวตรงนี้นะครับนะนี่ครับเนี่ยที่ทางเจ้าของเขาทำเสาเอาไว้นะครับกะว่า กะว่าจะต่อทำเป็น ชานออกไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยทำเป็นชานแล้วก็ตรงนี้จะได้ไม่ร้อนแล้วก็ทำเป็นระเบียงเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับเวลาเราให้อาหารปลาหรือเวลาเราเราชม ธรรมชาตินะครับเนี่ยเนี่ยครับที่เขาทำวางเสาเอาไว้ได้เลยครับ เนี่ยครับแล้วก็ให้ช่างนะครับต่อท่อยื่นออกไปทำเป็นเสาเป็นคานออกไปได้เลยนะนี่ครับ นี่คือบริเวณ รอบนอกนะครับในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะนี่ครับผมพาดูด้านนี้ก่อน นี่ครับของเราก็สุดตรงนู้นเลยนะครับแนวเขตก็จะแบ่งเขตชัดเจนอยู่แล้วนะนี่ครับ นี่คือรอบนอกนะครับด้านในเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับ นี่ นี่เขามีน้องหมาด้วยนะนี่ครับเดี๋ยวเฝ้าบ้านนะครับครับด้านแถบนี้นะครับจะมีอยู่ สองห้องน้ำนะครับนะครับจะมีอยู่สองห้องน้ำนี่นะครับในห้องน้ำนะนะครับก็จะมีพัดลมนะครับเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับเวลาเราเข้าเราจะไม่ร้อนนะครับอันนี้คือจะมีห้องน้ำนะเนี่ยสำหรับเวลาเรามาบ้านสวนนะครับแล้วก็มีห้องน้ำห้องท่าเอาไว้เข้านะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกอันนี้ก็จะมีทั้งห้องอาบกับห้องอาบ ห้องอาบกับห้องน้ำนะนี่ครับอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ครับอันนี้บรรยากาศร่มรื่นนะครับอันนี้คือบริเวณ ด้านล่างนะครับนี่คือ บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับข้างล่างนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนแล้วนะนี่ครับขึ้นไปชมข้างบนนะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับบันไดไม้นะครับ นี่ครับพอเราเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะนี่ครับห้องโถงก็จะมีมุ้งลวดนะนะครับกันยุงอะไรได้นะครับนี่ครับเปิดหน้าต่างนะครับรอบทิศเลยนะครับลมเย็นมากเลยนะครับด้านแถบนั้นก็มีมุ้งลวดเป็นประตูเข้ามานะนี่ครับ นี่ครับส่วนที่ผมพาเข้ามาเนี่ยอันนี้คือ เป็นด้านหลังบ้านนะเนี่ยครับ เขาเรียกว่าไม่เข้าตามต่อไม่ออกตามประตูขึ้นมาหลังบ้านนะนี่คือหลังบ้านนะครับนะเนี่ยเห็นประตูเนี่ยครับนี่ขึ้นมาปุ๊บนะเนี่ยครับอันนี้คือด้านนี้ จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนี่นี่ นี่เป็นไงนะไอ้ทางหน้าบ้านไม่ขึ้น <laughs> ขึ้นหลังบ้าน <laughs> อันนี้เป็นประตูตรงหน้าบ้านเรานะเนี่ยครับเนี่ยขึ้นมาบันไดเนี่ยนะครับเนี่ยมุมนี้นะเนี่ยครับ มุมนี้ก็จะเป็น อ่ามุมเอาไว้สำหรับ นั่งพักผ่อนนั่งมองวิวนะครับ เนี่ยครับมองไปดู อ่า พวกปลาพวกอะไรได้ด้านล่างนะครับนั่งมุมนี้นะนะครับวิวนี้เนี่ยครับ นะครับแล้วก็จะมองออกไปหน้าบ้านได้นะครับนะครับเห็นวิวด้านหน้าบ้านได้นะครับ เนี่ยมุมนี้จะมุมสบายๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ที่ อ่า พอเราขึ้นมานะครับมุมนี้เอาไว้นั่งพักผ่อนได้นะครับ นี่ครับพอเราเข้ามานี่นะนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องโถงใหญ่นะครับถ้าก็ว่าจะมีห้องโถงใหญ่ห้องหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีห้องนอนอยู่ ห้องหนึ่งนะครับด้านบนบ้านนะนี่ครับ เนี่ยครับอันนี้ก็ เนี่ยตัวบ้านนะเนี่ยครับจัดเอาไว้ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับฝ้าหลุมนะครับแอร์แอร์ให้นะครับนะแอร์มีสามตัวนะครับทางเจ้าของเขาให้นะครับก็คือแอร์ไม่ได้ไม่ได้เอาไปนะครับแต่ถ้าเป็นพวกโต๊ะเตียงพวกอะไรเนี่ยคือเราเอาไปนะนะครับก็คือขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มีแอร์สามตัวนะครับ ครับพอเราเข้ามานี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็น นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เนี่ยห้องนอนก็สามารถที่จะเปิดประตูออกไปตรงระเบียงด้านหน้าได้นะครับ เนี่ยครับสำหรับลูกสาวนอนได้นะครับเนี่ยเวลาเรามาบ้านสวนเด็กๆเขาก็ขึ้นไหว นะครับก็นอนข้างบนได้นะครับเนี่ยเรา คนมีอายุนะครับจะบอกว่าแก่ก็ไม่ได้ <laughs> เราก็นอนข้างล่างเอานะครับด้านล่างเดี๋ยวผมพาไปดูนะเนี่ยครับอย่างเราคนสูงอายุเราก็ไม่ต้องขึ้นมาปวดข้อปวดเข่าให้เด็กๆเขา ขึ้นมานอนบนนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสาวๆหรือว่าลูกๆเนี่ยนอนได้นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านล่างนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็นด้านล่างนะครับด้านล่าง เนี่ยครับด้านแถบนี้นะครับก็จะเป็นประตูกระจกนะครับนะเนี่ยครับกระจกแล้วก็จะมีมุ้งลวดนะครับปิดปุ๊บนะครับเนี่ยครับออกมาตรงนี้ได้นะครับออกมาตรง บริเวณด้านนอกได้นะครับ นะครับเผื่อเราอยากจะทำกับข้าวกับปลาด้านนอกก็ทำได้นะครับกลิ่นจะได้ไม่เข้านะนะครับพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับด้านแถบนี้นะครับก็มีประตูกระจกอีกเช่นกันนะครับประตูกระจกนี้ก็เพื่อที่จะออกไป ห้องน้ำด้านนอกนะนะครับ นะครับพอเราเข้ามานะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องห้องโถงนะห้องโถงโล่งๆนะครับเนี่ย ห้องโถงนะครับ ก็จะมีโต๊ะกินข้าวนะครับเนี่ยครับอย่างโต๊ะเตียงนะครับก็คือไม่ได้ให้นะครับ หรือว่าถ้าจะซื้อเพิ่มเติมเรื่องตัวนี้ก็ก็มาคุยกันนะครับนะนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องโถงด้านล่างนะเอาไว้นั่งโต๊ะกินข้าวโต๊ะอะไรนะครับนะครับ เนี่ยพอเข้ามานั่นนะครับเนี่ยดูเจ้าถิ่นเขานั่นเนี่ย เหมือนเขามองเขาจะเอาเรื่องอ่ะไอ้ยมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย <laughs> มันจมูกเขานะ เห็นเขามองเนี่ยเขามองเขาเฝ้าหน้าประตูนะเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นแมวบ้านนะครับเฝ้าเฝ้าเฝ้าบ้านนะ ใครมาก็ไม่รู้หรอกคือ ก็ได้แต่เพียงว่าร้องเหมียวอย่างเดียวนะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับนะนี่ครับทำกับข้าวกับปลาตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าห้องครัวเนี่ยคือก็จะมีหน้าต่างสองฝั่งนะครับเปิดเป็น ทำเป็นมุ้งลวดนะครับกลิ่นก็ได้ ออกไปด้านด้านนอกนะครับ ครับ
ตู้ติดฝาผนัง
ครับถ้าอย่างตู้ตัวนี้นะครับ นี่ครับยึดแน่นนะครับอันนี้ก็ให้นะในครับตู้นี้ไม่ได้แกะไปนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางถ้วยวางชามได้นะครับ นี่ครับอันไหนที่มันยึดแน่นนะครับทางเจ้าของบอกไม่ได้เอาออกนะครับก็ให้ไปนะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องครัวนะครับ พอห้องครัวปุ๊บนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ห้องนอนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับห้องนอนนี่เจ้าของบอกไม่ได้เข้าได้นอนหรอกส่วนใหญ่ก็จะให้นี่เข้าเนี่ยเนี่ยลูกน้องนอนนะนะครับเป็นไงมีพัดลมมีห้องนอนมีน้ำด้วยเนี่ยนั่นเนี่ยไปเล่นมาเหนื่อยในหิวเนี่ย <laughs> นี่นะ
ให้ตัวเล็กนอน
เออให้ตัวเล็กนอนนะครับเนี่ยเขาหิวน้ำเนี่ยครับอันนี้เราก็เก็บเก็บจัดของนะครับให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนได้นะนี่ครับถ้าก็ว่าห้องด้านบนมีห้องนอนห้องหนึ่ง ด้านล่างนะครับก็มีห้องนอนห้องหนึ่งนะนี่ครับ แต่ส่วนใหญ่นะที่นอนเจ้าของบอกก็ไม่ใช่หรอกเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเป็นไงแต่ เนี่ยแต่ละนางเป็นไง นี่ไง นี่ครับหน้าไม่หล่อฟันเหยินด้วย <laughs> นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น พื้นที่ออกมาข้างนอกนะนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นไงมีนกมีอะไรเดี๋ยวดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ นี่ครับส่วนใหญ่เจ้าของนะครับก็จะรักพวกนี้นะเนี่ยครับเป็นไงเนี่ยหน้าตาบ้องแบ้วเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นไง กระดิกหางดุกดิกดุกดิกนะครับนะนี่ นู่นดู พี่เหยินนะครับนะพี่เหยินเนี่ยพี่เหยินเฝ้าบ้าน อ่ะครับผมโอเคผมผมพาดูบริเวณโดยโดยรอบตัวบ้านหมดแล้วนะเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาออกไปข้างนอกนะครับ นี่นะครับผมพาชมด้านในตัวบ้านแล้วก็ด้านบนด้านล่างหมดแล้วนะครับนี่ครับส่วนตรงบ่อนั่นนะครับหรือว่าเราอยากจะ เปลี่ยนมุมบ่อนะครับถมให้เต็มนะครับเพราะว่าทางเจ้าของขุดไว้ประมาณห้าสิบตารางวานะครับนิดเดียวนะครับแล้วก็บ่อไม่ลึกนะครับเดี๋ยวสังเกตดูจากเสาเนี่ยครับ เนี่ยถมได้นะครับ เราจะได้พื้นที่เพิ่มนะครับนะนี่ครับ เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นแล้วครับลมพัดเย็นๆนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เงียบสงบดีด้วยนะครับเป็นส่วนตัวดีนะครับบรรยากาศดีนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับขายพร้อมบ้านนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับนัดผมบอกว่าอยากจะชมที่ดินพร้อมบ้านนะครับนี่ครับ ของเราอยู่ที่ตำบลห้วยพลู อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่สามล้านนะครับวันนี้ผมเสกสรรแล้วนะครับและทีมงานก็บ๊ายบายขอบคุณครับ